เล่าเรื่องผี ตอนตีสอง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมแอดมินตีสอง ได้นำเอาเรื่องเล่าหลอนมาเล่าถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ก่อนจะเข้าเรื่องรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเล่าเรื่องผีตอนตีสองไว้ด้วยนะครับ นายสมพร คนขับรถส่งของหนุ่มใหญ่ ผิวคล้ำ แข็งแรง ผ่านประสบการณ์ขับรถข้ามจังหวัดมานับไม่ถ้วน เขาคุ้นเคยกับเส้นทางเปลี่ยว และความเงียบสงัดของยามค่ำคืนเป็นอย่างดี แต่คืนนี้ ทุกอย่างกลับแตกต่างกันออกไป แสงจันทร์สาดส่องลงมาบนถนนเปลี่ยว เสียงเครื่องยนต์รถบรรทุกค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ นายสมพร จับพวงมาลัยแน่น มือเหงื่อออกเล็กน้อย ความรู้สึกแปลกๆ คล้ายกับมีคนมองตามมาจากทางด้านหลัง ทำให้เขารู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว คงคิดมากไปเองแหละ เขาบ่นพึมพำกับตนเอง ก่อนจะเร่งความเร็วรถขึ้นเล็กน้อย ทันใดนั้นเอง รถของนายสมพร ก็เกิดสั่นสะเทือนขึ้นอย่างรุนแรง เขาเบรกปานเสียขวัญ ก่อนจะค่อยๆลดกระจกลงมองไปข้างหน้า ภาพที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าของนายสมพรตอนนี้ เขาถึงกับผงะ หญิงสาวรูปร่างผอมโซ สวมชุดขาวซีด ยืนอยู่กลางถนน ใบหน้าซีด ผมยาวรุงรัง ปากแดงก่ำราวกับกินเลือดสดมา รอยฟกช้ำเต็มตัว เธอมองมายังนายสมพรด้วยสายตาว่างเปล่า ขอติดรถไปด้วยได้ไหมคะ เสียงหวานแหบพร่าเอ่ยขึ้นมาเบาๆ นายสมพรใจสั่น มือเย็นเฉียบ เขาพยายามเร่งเครื่องรถ แต่กลับทำอะไรไม่ถูก ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ ขอร้องละค่ะ หญิงสาวเดินเข้ามาไกลๆเรื่อยๆ อย่าเข้ามา นายสมพรตะโกนลั่น ก่อนจะรีบเหยียบคันเร่งสุดแรง รถบรรทุกพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้หญิงสาวในชุดขาว ยืนอยู่กลางถนนเพียงลำพัง หลังจากที่นายสมพรขับรถหนีหญิงสาวปริศนาไปได้สักพักหนึ่ง ความรู้สึกหวาดกลัวก็เริ่มคลายลง เขาพยายามตั้งสติ และบอกกับตัวเองว่า คงเป็นเพียงแค่ภาพหลอนไปเสียมากกว่า แต่แล้ว เสียงเบรกรถดังเยียดแหลม นายสมพรเหยียบเบรกกระทันหัน รถบรรทุกของเขาเกือบจะพุ่งชนเขากับต้นไม้ข้างทาง หากไม่ใช่เพราะความชำนาญในการขับรถของเขา คงไม่รอดมาได้อย่างหวุดหวิด ด้วยความตกใจ นายสมพร ค่อยๆลดกระจกลง มองสำรวจไปรอบๆแต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ จนกระทั่งหางตาของเขาเห็นเงาบางๆที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ข้างหลังรถบรรทุก นายสมพรรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขาหันไปมองกระจกหลังช้าๆ แล้วก็ต้องร้องออกมาด้วยความตกใจ เมื่อเห็นใบหน้าของหญิงสาวในชุดขาวผ่อง ยิ้มกว้าง ยิ้มให้เขาอย่างน่ากลัว ผิดกับครั้งแรกที่ดูน่าสงสาร ครั้งนี้ ใบหน้าของเธอซีดเผือกราวกับกระดาษ ใบตาหล่นลึก ริมฝีปากแดงฉานเหมือนเลือดสด รอยฟกช้ำตามตัวดูน่าสยดสยองยิ่งกว่าเดิม ผมยาวรุงรัง ปลิวไสวไปตามแรงลม เธอก่ออยู่ด้านหลังรถบรรทุกราวกับเงาตามติด นายสมพรใจสั่น มือเหงื่อออกจนเปียกชุ่มพวงมาลัย เขาพยายามเร่งเครื่องรถแต่กลับทำอะไรไม่ถูก ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับที่เหมือนเดิม เหมือนมีบางอย่างกดทับไว้ที่อก อย่าหนีไปนะ เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังก้องอยู่ในหูของนายสมพร ทำให้เขาขนลุกซู่ไปทั้งตัว นายสมพรตัดสินใจ ที่จะไม่หนีอีกต่อไปแล้ว เขาหันไปมองหญิงสาวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกลัว แต่พยายามตั้งสติให้ได้ คุณต้องการอะไรจากผมกันแน่ นายสมพรเอ่ยถามเสียงสั่น หญิงสาวในชุดขาวหัวเราะมาเสียงแหลม จนหน้าขนลุกขนพองไปด้วย ข้าอยากได้ชีวิตของนาย ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของนายสมพร เขาตัดสินใจว่า จะต้องหาทางออกจากสถานการณ์นี้ให้ได้ ไม่เช่นนั้น ชีวิตของเขาอาจจะต้องจบลงที่ถนนสายเปลี่ยวแห่งนี้ วัดป่า วัดป่า คำพูดของหลวงพ่อ ที่เคยผ่านมาแวบเข้ามาในหัวของเขา นายสมพรจำได้ว่า เคยได้ยินมาว่าวัดป่าแห่งนั้น มีพระเกจิอาจารย์ที่เก่งกล้าทางด้านไสยศาสตร์ ด้วยความหวังสุดท้าย นายสมพรจึงเร่งเครื่องรถบรรทุก มุ่งหน้าไปยังวัดป่าแห่งนั้นทันที แม้จะรู้ดีว่าระยะทางยังอีกไกล แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น ระหว่างทาง นายสมพรไม่กล้าที่จะเหลียวหลังไปมองอีกเลย เขาจับพวงมาลัยแน่น มือเย็นเฉียบ เหงื่อไหลอาบหน้าไปหมด ความรู้สึกเหมือนมีสายตามองตามมาอยู่ตลอดเวลา ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูก เมื่อมาถึงวัดป่า นายสมพรรีบตรงไปยังกุฏิของหลวงพ่อทันที โดยไม่รอช้า เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้หลวงพ่อฟังอย่างละเอียด หลวงพ่อฟังเรื่องราวของนายสมพรด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ท่านบอกกับนายสมพรว่า เจ้าคงไปรบกวนวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเข้าให้แล้ว หลวงพ่อได้เมตตาให้พร และมอบวัตถุมงคลให้กับนายสมพร พร้อมทั้งบอกให้เขากลับไปที่รถบรรทุก และนำวัตถุมงคลไปวางไว้ที่หัวรถ นายสมพร ทำตามคำแนะนำของหลวงพ่ออย่างเคร่งครัด เมื่อกลับไปถึงรถบรรทุก เขาพบว่าหญิงสาวในชุดขาวได้หายไปแล้ว รอยเลือดที่เคยติดอยู่ที่ด้านหลังรถ ก็ถูกเลือนหายไปเช่นเดียวกัน นายสมพรรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก เขากราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูง ก่อนจะขับรถกลับบ้านด้วยความรู้สึกที่ปลอดภัย หลังจากที่นายสมพรได้รับความช่วยเหลือจากหลวงพ่อและกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ความสงบสุขก็อยู่กับเขาได้ไม่นาน ในยามค่ำคืน นายสมพรมักจะฝันเห็นหญิงสาวที่ใส่ชุดขาวผ่อง ปรากฏตัวขึ้นมาตรงหน้าเธอ จ้องมองนายสมพรด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้นและความเจ็บปวด ทุกครั้งที่ฝันร้าย นายสมพรจะตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นรัวราวกับจะหลุดออกมาจากอก ความกลัวค่อยๆกัดกินจิตใจของเขา จนเขาเริ่มมีอาการผิดปกตินอนไม่หลับ ซึมเศร้า และไม่กล้าที่จะขับรถผ่านเส้นทางสายนั้นอีกเลย ในขณะเดียวกัน ก็มีคนขับรถหลายคนที่ผ่านไปมาบนถนนเส้นเดียวกันที่นายสมพรเคยเจอเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น พวกเขาต่างเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ได้พบเจอ เช่น เห็นเงาหญิงสาว ลอยอยู่ข้างทาง ได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญ หรือรถยนต์เกิดเสียอย่างกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุ เรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่าขานกันมาปากต่อปาก จนกลายเป็นตำนานเกี่ยวกับถนนสายผีสิง ผู้คนต่างพากันหวาดกลัว และหลีกเลี่ยงที่จะใช้เส้นทางนี้ในเวลากลางคืน หลังจากที่นายสมพร เล่าเรื่องราวให้หลวงพ่อฟัง และหลวงพ่อได้สืบค้นประวัติของถนนสายนั้นแล้ว ท่านก็พบว่า วิญญาณของหญิงสาว ได้เข้าไปสิงร่างของชาวบ้านคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียง ชาวบ้านคนนั้นเริ่มมีอาการแปลกๆ เช่น พูดจาไม่รู้เรื่อง ทำร้ายตัวเอง และมีรอยเล็บข่วนตามร่างกาย คล้ายกับเป็นรอยเล็บของผู้หญิง นอกจากนี้ ชาวบ้านคนนั้นยังมักจะพูดถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนสายนั้นเป็นประจำ และร้องไห้คร่ำครวญอยู่ตลอดเวลา เมื่อหลวงพ่อทราบเรื่องราวดังกล่าว ท่านจึงตัดสินใจ เดินทางไปยังหมู่บ้านนั้น เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านคนดังกล่าว หลวงพ่อใช้คาถาอาคม กล่อมให้ดวงวิญญาณของหญิงสาวออกมาจากร่างของชาวบ้าน ระหว่างการทำพิธี หลวงพ่อได้พูดคุยกับดวงวิญญาณของหญิงสาว ท่านได้ฟังเรื่องราวความทุกข์ของหญิงสาว และพยายามปลอบโยนให้หญิงสาวใจอ่อนลง หลวงพ่อบอกให้หญิงสาวรู้ว่า การแก้แค้นหรือการยึดติดอยู่กับโลกมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี หญิงสาวควรจะปล่อยวางและไปสู่สุคติ หลังจากการพูดคุยกันเป็นเวลานาน ในที่สุดดวงวิญญาณของหญิงสาวก็ยอมรับความจริง และขออโหสิกรรมให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง หลวงพ่อจึงได้ทำพิธีส่งดวงวิญญาณของหญิงสาวไปสู่สุคติ หลังจากที่ดวงวิญญาณของหญิงสาวได้ไปสู่สุคติแล้ว ชาวบ้านคนนั้นก็กลับมาเป็นปกติ รอยเล็บข่วนหายไป และความเจ็บปวดทรมานก็หมดไป ชาวบ้านและคนในหมู่บ้าน ต่างพากันดีใจและขอบคุณหลวงพ่อที่ได้ช่วยเหลือ เพื่อให้วิญญาณของหญิงสาวได้ไปสู่สุคติ หลวงพ่อจึงได้จัดพิธีทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของเธอ พร้อมทั้งนำเครื่องเซ่นไหว้ไปตั้งที่เกิดเหตุ และกล่าวคาถาปลดปล่อยดวงวิญญาณ หลังจากการทำพิธีได้ไม่นาน นายสมพรก็เลิกฝันร้าย และไม่เคยเจอหญิงสาวในชุดขาวนั้นอีกเลย เรื่องราวเกี่ยวกับถนนสายผีสิง ค่อยๆเงียบหายไป เรื่องราวของนายสมพรและหญิงสาวในชุดขาว เป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็น ถึงความเชื่อเรื่องวิญญาณ และการเวียนว่ายตายเกิดของคนไทย นอกจากนี้ยังเป็นการเตือนใจให้เรารู้จักที่จะทำความดี และอโหสิกรรมให้กันและกัน เพื่อไม่ให้เกิดเวรกรรมตามมาในภายหลัง กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ